สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกตัวเกมสายสตอรี่ครับ สายสตอรี่เรียวๆครับ นี่ครับไอคอนหมัดก็ประมาณนี้ แต่ดาบผมไม่ได้ลงให้นะ เพราะไม่มีอะไรเฟี้ยวๆเลย ผมเล่นแต่ดาบธรรมดาไง ก็ไอคอนหมัดก็ประมาณนี้ นี่ครับ ถนน texture ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูครับ โอ้ย ประมาณนี้นะ เฟกเลือดก็สีดำ นี่อะ นี่อะ เรียวๆเลยเด้อ เฟกเลือดประมาณนี้คำสั่งเดี๋ยวผมจะไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ นี่ texture เดี๋ยวไปดูที่ประมาณ SF texture SF ก็ประมาณนี้ครับ เป็นของ EOD ครับ แก๊ง EOD กินประมาณนี้ครับ เฟี้ยวๆครับตัวเกมนี้ ว้าว เอื้อ